สำหรับรถรีโว่นะครับบรรทุกสัก2ตันกว่าๆนะฮะตอนนี้เราก็เสริมแหนบให้กับรถลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทรงแหนบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหลังเราใส่ลูกยางสูงนิดนึง คันนี้จะเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับทำให้รถเบาก็ขับนิ่มเช่นเคย แหนบชุดล่างเราใช้แหนบตรงนะฮะ แหนบชุดบนก็โค้งตามปกติใส่แหนบ2งอเข้าไปข้างละ1แผ่น ด้านล่างเราเสริม20มิลเข้าไปข้างละ1แผ่นนะครับส่วน12มิลนั้นลูกค้าเขาเสริมมาแล้วนะครับ ลูกค้าเขาไปทำรถมาแล้วก็บอกทางร้านว่าเสริมแหนบสัก2ตันกว่านะครับ แต่ว่าร้านแรกที่ทำมาเขาใส่แหนบ12มิลแค่2แผ่นเองซึ่งลูกค้าเอามาบรรทุกแล้วมันนั่งเพลาครับ รับน้ำหนักได้ไม่ตามที่ลูกค้าต้องการตั้งโจทย์ไว้นะครับ มาที่เราก็คิดคำนวณแล้วเราก็เสริมแหนบ20มิลเข้าไป ข้างละ1แผ่นแหนบ2งอข้างละ1แผ่น แล้วก็ใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไปด้วยกันแหนบบิดนะครับ ใช้แบบหนาเลยครับ6ขุนเลยครับเหล็กรัดแหนบเรา นี่ฮะรถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ ให้ดูช่วงล่างครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ด้านหน้าก็ยังเหลือช่วงเด้งให้นะครับ รถเบาจะขับนิ่มนะฮะ รถหนักก็ขับได้ ถ้าจะให้หนึบกว่าเดิมก็ต้องเปลี่ยนโช้คใหม่เป็นแกน16มิลนะครับ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนใหม่เราก็ใช้ได้ครับนะฮะโช้คเดิมเราก็ใช้ไปก่อนได้ รถจะอยู่ประมาณทรงนี้ ให้ดูนิดนึง เป็นทรง standard นะครับไม่ทำเตี้ยไม่ได้ทำย่อนะครับ ก็บรรทุกได้ครับ2ตันครึ่งสบายๆประมาณนี้นะฮะ เป็นรีโว่ 2.8 อันนี้ก็เป็นรถใหม่เลยนะ ใหม่แต่ไม่ใช่ป้ายแดงครับ ให้ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็เหลือช่วงเด้งไว้ประมาณ1นิ้วกว่าๆนะครับใช้ลูกยางเตี้ย ส่วนแหนบติดรถนั้นก็เอามาเสริมไว้ด้านล่างนะครับ ชุดบนเราก็ ทำให้สวยงามแบบนี้ ประมาณนี้ครับใส่แหนบสองงอเข้าไป สวยงาม เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบ รถของตัวเองนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับอู่ปริชาติตลอยยินดีต้อนรับนะครับ โทรสอบถามแล้วก็โทรมาพูดคุยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะครับสามารถแอดไลน์โทรมาถามได้โทรมาปรึกษาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหน ตัวเตี้ยตัวต่ำตัวสูงนะครับรถแคปรถ4ประตูได้หมดเลยนะครับ อยากจะเสริมแหนบอยากจะปรับแต่งเพื่อเอาไปบรรทุกน้ำหนักนะฮะ ก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ รถก็อยู่ทรงประมาณนี้ ถ้าเป็นรถทรง standard เราไม่ได้ทำย่ออะไรเนี่ยนะครับ ก็จะมีช่วงรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ถึงจะใส่แหนบน้อยก็รับน้ำหนักได้เยอะได้เพราะว่าช่วงรับน้ำหนักเขาเยอะถ้ารถเราย่อปุ๊บเราไปลดช่วงรับน้ำหนักเขาลงมาอีกเนี่ย สำหรับรถรีโว่เนี่ยฮะต้องบอกว่า เขาจะติดซุ้มง่ายนะครับ ถ้าเราทำย่อเราก็ต้องใช้แหนบมากกว่านี้นะฮะ รถจะอยู่ทรงประมาณนี้ช่วงเด้งช่วงห่างมีครับ ขับรถเบาขับนิ่มแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับอู่ปริชาติเพลาลอยเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ พิกัดอู่ของเราอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ โทรสอบถามได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0950015731 หรือไม่ก็แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับขอบคุณมากครับ